สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแกล้งพ่อกันนะครับ ด้วยวาซาบิกับปูอัดครับ คือพ่อไม่เคยกินเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยาของพ่อกันนะครับ นี่แล้วก็ใส่วาซาบิไปเลย กบ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูปฏิกิริยาพ่อกันเลยครับ พ่อ ปูอัดเปล่า กินเปล่า กินปูอัดปะ
ไหน
นี่
อะไร
กินปูอัดปะ
มันคืออะไร
ปูอัด
ฮะ ปูอัด
ลองกินดู ปูอัดเฉยๆนี่แหละ ใส่ซอสมา
มันอร่อยเหรอ
อร่อย เคยกินดูแล้ว
เหรอ
อ่ะ กินให้กล้องดูด้วย อร่อยไหม อร่อยไหม
ออกจมูกออก อะไร มันคืออะไร
วาซาบิพ่อ อร่อยไหม
เป็นอย่างนี้เหรอ
อร่อยเปล่า
ไปกินไปได้ไงเนี่ย โอ้ น้ำตาแตกเลย เยอะไหม เยอะเหรอ
นิดเดียว อร่อยไหมซอส
เออ
เป็นไงบ้างความรู้สึก บอกกล้องหน่อย
ขึ้นจมูก
ขึ้นกล้อง
ขึ้นจมูก ขึ้นไปนี่
โอเคครับทุกคน การแกล้งเป็นผลสำเร็จครับ ขอบคุณครับ